สวัสดีครับ วันนี้ เรามาแนะนำ เครื่องของนาฬิกาตั้งพื้นนะครับ เครื่องของนาฬิกาตั้งพื้นจะมีคอม้าอยู่2แบบนะครับ แบบนี้เรียกว่าคอม้านะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ สองแบบแบบนี้นะครับ มันก็จะคล้ายกันครับ แต่แตกต่างกันยังไง ตัวนี้จะเป็นแบบแข็งนะครับ นี่ครับตัวนี้จะขยับยากเห็นไหมครับจับ แบบนี้คุณต้องตั้งศูนย์ให้ตรง ตู้ต้องตรง ถึงจะ เดินได้ดี นะครับ แบบนี้ช่างบางคนก็เรียกออโต้นะครับ คือ จะเห็นไหมครับให้ตัวได้ เวลา นาฬิกา ถึงจะตั้งเอียงแต่ คุณ แกว่งลูกตุ้มไปสุดตู้ปุ๊บคุณปล่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆขยับหาศูนย์เองนะครับ แล้วเราจะดูยังไงว่าเป็นแบบแข็งหรือแบบอ่อน ถ้า เปิดเครื่องมาดู เดี๋ยวผม ให้ดู แบบแข็งก่อน ถ้าแบบแข็ง ตัวจักร ที่ต่อคอม้าเนี่ย จะมีลักษณะแหลมยาว นะครับ ส่วน ตัวจักร ของแบบอ่อน นะครับหรือแบบออโต้นี่ จะเป็นสั้นๆแล้วก็เหมือนมีหยักๆเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ โอ้ย นี่ครับเป็นสั้นๆ จะสั้นกว่ากันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็มีเขี้ยวเล็กๆนะครับก็ ลองไปสังเกตดูเอาครับ หรือจะสังเกตตัว นี่ก็ได้นะครับ จะเป็นฐานสามเหลี่ยม ขึ้นมาแบบนี้ เพื่อที่จะยึด ตัวคอม้าและใบข้าวนะครับชุดใบข้าว ครับขอบคุณครับ